สวัสดีครับ ผมก้องบ้านหนองแวงนะครับ มื้อนี้ผมโดน V2K นะครับ กลุ่มบ้านหนองแวงนะครับ กลุ่มชาวบ้านบ้านหนองแวง กลุ่มคนมีหน้าไทญาติเดียวกันนี่แหละครับ บ่ว่าจะเป็นทางแม่มะลิ วงศา หรือวินโยนะ ในกลุ่มในเครือนี่ กลุ่มหีแตดอีเปรี้ยวบ่ครับ ต้อมมันหลบหรือหยังล่ะนะครับ ในกลุ่มเครือญาติ นี่เด็กผมก็ได้สาบานว่าฆ่าอีดา เยดานะครับ เคียน้อย กลุ่มเครือนี่นะครับ มันโดนมันหลายปีแล้วนะครับ มันฆ่าหลายชีวิตแล้ว มันทุกสิ่งทุกอย่าง มันความทุกข์มันเบิดไปกับกลุ่มหมู่นี้ พ่อใหญ่จันทร์ผมก็ตายย้อนหมู่นี้ ทิดแจ๊คหลายคนหลายชีวิตแล้วในบ้านหนองแวงนะครับ เกิดหยังขึ้น บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ คันถืกกฎหมายก็ขอตำรวจนะครับ คันน้ำพองซอยบ่ได้ผมเอา ขอหม่องใดซอยได้นะครับ แต่ สภ.น้ำพองซอยบ่ได้ก็นะ เพราะเขาเจ้าเงินหลายนะครับ เขาเจ้าสิเส้นสายนะครับ ฝากแชร์นี่ได้ครับ แชร์ซอยได้ครับเด้อ ไหนที่มันจะเป็นข่าวเป็นหยังได้ เพราะเขาเจ้ามีเงินนะครับ ฆ่าไทบ้านหลายคนแล้ว ไทบ้านบ่มีความสุขเด้อครับ ก็จับเพราะมันหลายชีวิตแล้ว ตำรวจก็เอาจริงนะ บ่ถืกเงินนะครับ เขาต่อต้านกันอยู่นะครับ ประเทศ มีกฎหมายใช้อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ให้กฎหมายเขา สิเป็นสิตายกับกลุ่มนี้นะครับ บ่ว่าสิอุบัติเหตุ หรือพ่อแม่ผมเกิดแตกแยกฉิบหายตายห่าตายโหง บ่ว่าจะเป็นน้องผม มันบอกว่าอาจเสียชีวิตจากน้อยใจ เรื่องน้อยใจอิหยังของมันที่เป็นแผน เป็นรูปแบบ เป็นวิธีนะครับ บ่ว่าจะเป็นเห็นบ่ ได้ยินบ่เสียงกรี๊ดวีดมื้อนี้ครับ นะครับ หลายคลิปหลายโพสต์แล้ว ฝากแชร์ซอยนะครับ ผู้ใดมีช่องทางหาข่าวได้ก็หาข่าว เบอร์นักข่าวหรืออิหยังก็เอาลงฝากแชร์ไว้ใต้โพสต์นี่แหละครับ ซอยแชร์แหน่ แชร์ซอยกันแหน่ มันหลายคนมันตายห่าแล้ว พยายามสิเอาชีวิต หรือติดคุกติดตารางเป็นบ้าเป็นบอนะครับ พ่อแม่ผมไปแล้ว จากตระกูลเครือเดียวกันนะครับ ฝากแชร์ด้วยครับ